Happiness 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ Red Velvet นั่นเองนะครับล่าสุดเลย Red Velvet เนี่ยก็ได้ปล่อยคอนเทนต์นะครับเป็นรูปภาพสำหรับอัลบั้มใหม่กับ The Red Festival สองพันยี่สิบสอง Birthday นั่นเองนะครับรูปคอนเซปต์เนี่ยก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับแล้วก็หลอนสะใจมากๆเลยคงความหลอนคงความ dark ตามคอนเซปต์ตามสไตล์ของ Red Velvet ได้อย่างดีมากๆ อัลบั้มนี้เนี่ยคือรูปดีงานดีจริงๆ งาน art ของ เอส เอ็ม แล้วก็งาน art ของ Red Velvet เนี่ยไม่เคยทำให้เหล่าลัฟฟี่เนี่ยผิดหวังเลยสักครั้ง ครั้งนี้นะครับ Red Velvet เนี่ยก็ปล่อยรูปออกมาแบบว่าเน้นๆหนักๆจุใจเหล่าลัฟฟี่มากๆเซฟเก็บกันรัวๆเลย ในรูปที่ปล่อยมาอย่างดีขนาดนี้รูปในอัลบั้มเนี่ยจะต้องยิ่งกว่านี้แน่นอนนะครับและก็เช่นเคยนะครับคอนเซปต์ของ Red Velvet แต่ละอัลบั้มเนี่ยก็คือไม่เคยซ้ำจำไม่เคยได้ครั้งนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับกับคอนเซปต์ Queen ของเรามาแบบหลอนๆ dark dark นะครับปาร์ตี้วันเกิดยังไงให้ดูหลอนแล้วก็ดูน่ากลัวแบบนี้ Red Velvet เท่านั้นที่สามารถทำได้แต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปเซตเดี่ยวเซตคู่เซตกรุ๊ปเองก็ตามนะครับก็คือปังมากๆหลอนมากๆ แล้วก็สวยสะพรึงมากๆเลย ในรูปเดี่ยวของแต่ละคนนะครับก็จะมีการเซ็นเซอร์เอาไว้สำหรับสิ่งที่มีความคล้ายกับเลือดนะครับซึ่งเลือดเนี่ยก็เป็นสีประจำตัวของ Red Velvet แต่ละคนนั่นเอง ไม่รู้ว่าเป็นเลือดของสาวๆหรือว่าเป็นเลือดของคนที่สาวๆฆ่าแล้วก็นำมาทำเป็นเค้กเป็นขนมนะครับแต่ว่าจะมีอีกหนึ่งเซตที่เราเนี่ยจะได้เห็นของ member ทุกคนนั่นก็คือการถ่ายรูปผ่านช่องปากหรือว่าฟันปลอมนั่นเองนะครับแฟนๆก็มาแซวมาแกล้งกันว่ามันคือฟันปลอมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะสื่อถึงปีศาจหรือว่าอะไรบางอย่างที่จะมากินสาวๆ Red Velvet บอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับคิดกันได้ยังไงเหล่าสไตลิสต์เหล่าทีมงานเนี่ยก็คือเจ๋งมากๆ member ทั้งสี่คนนะครับไม่ว่าจะเป็นจอยเวนดี้ซึนกิแล้วก็เยรินะครับก็จะมีรูปที่ถ่ายออกมาผ่านทางฟันปลอมหรือว่าช่องปากช่องนี้ มีเพียงแค่ไอรีนคนเดียวเท่านั้นนะครับที่ไม่มีรูปแบบกันกับ member คนอื่นๆแฟนๆก็มาเดากันว่าหรือว่าไอรีนนั้นเนี่ยจะเป็นตัวบงการทุกอย่างในครั้งนี้ แล้วก็หลอกสาวๆ Red Velvet ทั้ง สี่ คนเนี่ยมาฆ่าแล้วก็กินนั่นเอง หรือไม่นะครับอาจจะมีปีศาจหรืออะไรบางอย่างที่มาจากกวางยาหรือเปล่าหรือก็มาตามล่าสาวๆ Red Velvet ซึ่งก็เป็นแม่มดอยู่อีก multiverse หนึ่งอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับแล้วก็ถูกตามล่าสาวๆนี่ก็เลยจะต้องโจมตีหรือว่าต่อสู้การสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ชนะมา แล้วก็นำเอาปีศาจตัวนั้นเนี่ยมาทำเป็นขนมเค้กมาทำเป็นขนมทำเป็นอาหารปาร์ตี้กันแบบเป็นปาร์ตี้ของแม่มดนะครับซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยก็ทำให้ชวนคิดได้อีกหลายอย่างหลายแง่มุมมากๆใครที่เป็นลัฟวี่แล้วก็กำลังสวมบทนักสืบอยู่ในตอนนี้มาช่วยกันวิเคราะห์นะครับว่าคิดเห็นยังไงกันบ้าง แต่ว่านอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับเป็นเรื่องที่แฟนๆชาวไทยลัฟวี่ชาวไทยเนี่ยกำลังพูดกันอยู่ในตอนนี้เลย นั่นก็คือเรื่องของ วิปครีมในมือพี่ไอรีนนั่นเองนะครับวิปครีมนี้เนี่ยมีฉลากเป็นของประเทศไทยนะครับเขียนตัวหนังสือเป็นภาษาไทยเด่นๆเลยคำว่าวิปครีมแล้วก็มีส่วนผสมมีอะไรอื่นๆอีกมากมายอยู่ในขวดวิปครีมขวดนั้นซึ่งถ้าดูดีๆเนี่ยแทบจะมองไม่รู้เลยนะครับแต่ว่าเหล่าลัฟวี่ที่สวมวิญญาณนักสืบอยู่เนี่ยก็คือตาดีกันมากๆซูมไปจนเห็นนะครับว่าวิปครีมขวดนั้นเนี่ยเป็นของประเทศไทยและก็อยู่ในมือของพี่เบด้วยเหล่าลัฟวี่ไทยเนี่ยก็คือขิงกันใหญ่เลยว่านี่แหละประเทศของเราลัฟวี่ประเทศไทยเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในรูปภาพของไอรีนรูปภาพของ Red Velvet เป็นส่วนหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ปล่อยเป็นคอนเซปต์ออกมาเลยทีเดียวนะครับก็คือสุดปังสุดเจ๋งมากๆลัฟวี่ไทยเนี่ยยิ้มหน้าบานกันไปหมดแล้วเพียงแค่เพราะขวดวิปครีมเนี่ยเข้าไปอยู่ในรูปภาพแล้วก็ไปอยู่ในมือพี่เบนะครับก็เป็นเรื่องราวให้ลัฟวี่เนี่ยได้ออกมาพูดคุยกันทั้งใน Twitter แล้วก็ในพื้นที่โซเชียลมีเดียต่างๆใครเนี่ยที่ยังไม่เห็นนะครับสามารถเข้าไปซูมดูรูปกันได้เลยสำหรับรูปของพี่เบที่ถือขวดวิปครีมนะครับและรูปเซตแต่ละเซตของสาวๆ Red Velvet ในการคัมแบ็กครั้งนี้ก็คือปังมากๆงานดีมากๆงานอาร์ตเวอร์สุดๆไปเลยใครที่อยากสะสมรูปภาพดีๆงานอาร์ตเจ๋งๆของ Red Velvet แบบนี้ก็สามารถสั่งซื้ออัลบั้มของ Red Velvet กันได้นะครับแล้วก็มารอคอยกันสำหรับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ Red Velvet ที่จะมาถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน Red Velvet จะคัมแบ็กด้วย The Red Festival สองพันยี่สิบสอง Birthday นั่นเองนะครับเวลา หกโมงของทางประเทศเกาหลีหรือว่าประมาณ สี่โมงเย็นของทางประเทศไทยยังไงก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Red Velvet กันได้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง